Arena of Valor.
เปิดตามาเปิดตาไปเลยวะ
แต่เหรอ
Prepare to engage.
อ่ะอ่ะมันจะไป
ใครฟาร์มนี่ ไบโอกะ
ไอ้นั่นหมูเรื่องอะไปกัน ตำบลไปละ ไอโยสุ
It's good to spend some time with lower folks.
เอลซูน้อย
เฮ้ยก็ถูกก็รู้เลนบนเนี่ย
เออมันต้องอยู่เรียนมาก่อนน้อยพี่เดี๋ยวน่ะ รวยเว้ย
ไอ้
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แม่กอะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้ เออ
การว่าไงเล่นเอลซู
เพื่อจะ
เราจะไปเอาบ้านแดง
อะ
เพื่อจะมาบับเนี่ยไอ้ฮานั่น
อ๋อ
Any ladies here that need saving?
ไอ้ฮาหล่นหล่น เออฟิกเกอร์ติดฟิกเกอร์ติดคือ
การแบบบ้านั่นไปวนเลย
ปาบโอ้ตายละ
ยิง
เออ
ตายแล้วนะตายละ
ยิงยิงยิง
เรียบตาย
ยิงอย่างนี้เออ
เรียบร้อย อะไรที่ครับเนาะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ดู
ไอ้อย่างแฟมนี่
ยังแม่นเหมือนเดิม
ฉี่อะ ฉี่แฟมเลี้ยวเวยขนาดอีกใช่กะเวียบสองยังไม่โจนเหมือนเด้อ
โวยจ้ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่งไปไหนไปเลมังกรน้อยอีก
แม่พี่มันได้รวยเวยแครี่อะได้แบกได้อะ
ปะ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 มังกรน้อยมังกรน้อย
เออไป หาหน้าก่อน
มาเปิดละ
มังกรมังกรน้อยอะมา
ก็ตัวอยู่บนบ่มาใหญ่ มันก็น้อยกลับมาวะ
นี่บ้าหรือเปล่า
ไอ้นี่มันเล่นนี่นะ
ฮะ
Such a bother.
อันนี้มันค้อนบนหมดเลยนะเขาอะ
เอลซัว
Step first,
มาเออันไบโอ
thoughts later. Three!
โอ้โอ้
อ่ะ
โอ้
เอาแอบอภิว
It's good to spend some time with lower folks.
กูฉี่ขึ้นไปเลย
ไปเอาเอาห้าเอาห้าเลยไหม ฉี่มีไหมฉี่มีไหมมีหลุมไหม เดี๋ยวลงไปหลุมไหมฉี่อะ
Dragon and Slayer
จ้ะหาพี่อยู่แคบเอาพี่อยู่
have appeared.
นะแอบอภิวนะล่ะ
Luck be with me.
ปบ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
ถึงไม่นี่
เออเฮ้ยฟิกว่ะจะฟิกแหมนะ
ตัว
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย
พี่กันนะ
ลีกมันซอยดีอะ
พี่เราไว้มาแน่มาแน่มี
Luck be with me.
เอาเป็นสาย
ลิกเตอร์มันเนอะลิกเตอร์มันเนอะ
สายช่วยปะละเนาะ สายช่วยเหลือ
<laughs> ใส่ซัพพอร์ตเนาะ
อืม
Step first, thrust later. One.
โดนงานเนอะ
ช่วยบนก่อน
Yet. Hmm. It's good to spend some time with lower folks.
ปาด ฮะ ปาดฮะ
มันมีไผมาเพ่โดนป้อมละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาละลิกเตอร์
ปาดโทษ ไงนะเขา
สามนาทีก็แตกได้นะป
อืม
เออเนอะ
า
กลางด้วยพี่
งานจะมีเกือบตายนะแม่นะเขาเนี่ย
Luck be with me.
อยู่เฮ้ยอยู่อยู่ฉีขึ้นมาฉีขึ้นมา
แล้วอะ เสียมา
เอาว่ะเอากะเอากะ
สีลงไป
เอาว่ะ
You have defeated an enemy.
เด็กๆไปน้อง
เออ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 ไปแล้วตานะ
มันมีมันนี่มันมีโดดติดคืนเหรอมันนี่มีการติดคืนเหรอ
อืมนี่คือนี่เรา
Any ladies here that need saving?
<laughs> โชว์ โดดกรรมไปไหน ไปไหนโชว์โดดทุกบ่อยกรรม ลามคอเนาะ
แต่ว่าติดคือฟิกเกอร์กับติดคือ
อืมหันอยู่อะแต่ว่า
หันอยู่แบบ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ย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 
Three.
หันอยู่อะ
บึกเหรอ
เออแมะหลวตัวแล้วนะ
เจ็บเต็มเจ็บเนาะขืนเลยเนาะ
เออ ยีโดดไปหวดเขาแล้วติดคือ
I'd wear a fedora. Watch me. Luck be with me.
An ally has been defeated.
โอ้เบ้ย ไม่งั้นปิ๊กเนี่ยวะ
เออ
โดนนี่ ยิงขึ้นไหม โดนละหนึ่งนัด ยิงธรรมดาบ้านก็ได้วะ
เริ่มคือ
เป็นไง
โอ้
วัน
เริ่ม
ย
ดี้
ไว้ไว้ฉันเยอะเลยมึง
เจ็บเลย
Min Chong Horan Ewing.
ลิกเตอร์มีหลุดละ แม่นเลยหอกแม่นเลยหอก จี พี เอสเลย
Team has destroyed a tower.
เนี่ย
ของซีเอสนะ
Later. It's good to spend some time with lower folks.
An enemy has been defeated.
นะ
Wow.
An enemy has been defeated.
ได้ฉีพี่
แต่บนเปิ้นดูเดือดกันม่วน
ได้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 
Been destroyed.
ยังได้ได้ฮะ
อ้าวตามเพิ่งลือไปเลย ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
Your team has destroyed a tower.
ยังได้กะเราจะอ่อนมาเว้ยผมมีเลือดแล้วนะปลื้อกันนะ
โดน
Step first, thrust later.
เออ
ตายอยู่โหเสียกลางนี่ <laughs> กะชมกี้เนี่ยบอกเขาหลวกเลย
Fairest lady, thine lips are like, um,
ไวโอเลตโหสองตัวก็เว้ยไววะนี่ลองก่อยอ่ะ
whatever, I'll finish this later.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มาบนบนบนเอาป้อมมันนั่นนะแกถอยเนอะถอยเนอะ
ได้อยู่
ถอยถอยเลยถอยถอยถอยอืมลำกะแม่แหกแล้วก็
ผมล้ำผมล้ำสวยอยู่ เนี่ย <laughs> นะผมหยัง <laughs> นึกก็
แต่แล้ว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 ฉีนี่ฉีนี่
ไม่ได้สาคู
ฉีฉีนี่นี่
สี่ห้ามาไฟสี่ห้าเอากะแต่ว่าเนี่ย
มามามาเอาเก้าเก้าเก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะสนล็อกอ่ะสนล็อก
Watch me. Step first, thrust later.
เนี่ย
โดนหอกไปตายกะฮะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Relationships are such a bother.
เออตีผมว่า
<laughs> โดนตีหนูละแม่งโดนตีหนูละมาให้ไปพี่อยู่
เออตีแบบ
มา
Step first.
เอ๊ะโดนตีบ่อยอะช่วงน่ะสลิมโนหนึ่งไงดิ
มีดีที่หอกอ่ะ
มันขว้างหอกอากาศได้ระดับเดียวนะ
เออ
ถ้าขว้างหอกอากาศได้นี่โกงต่อแล้ว
Um, whatever, I'll finish this later.
โอ้โหเต็มนี่เว้ยนักอะบะนักแนวเต็ม
ก็หัวดักเนาะนอนได้หรอข้าวก็หัวดักเนาะ
มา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 
ได้นะได้ได้ได้
โดนแล้ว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 
ลิเตอร์มันไปบอลิเตอร์
Defeated.
เนี่ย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 
An
เออสุยเว้ยฮะนี่
Been defeated.
อันตีสุยวะ
โดนทำแล้ว
มันไปอันลำเหลียกับคลิปเมียลูกพี่
โอ้ยฉี่ได้ฉี่ได้ เนี่ยอาชีพอ่ะเนี่ยอาชีพเล่นเนี่ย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 
พี่โหดเกินนะ สีสี
I'd wear a fedora if I hadn't been yet.
An enemy has been defeated.
ไม่ถึง
Your team has destroyed a tower.
ปีกละ
ปิ๊กบ้านอย่างเก่า
Your team has destroyed a tower.
เรียบให้โดนละ อือเนี่ยงูกะ เล็บจริงอ่ะเล็บควาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยเจ็บไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไมโอกิ้งยิงนี่ปักพิษวะนะผมนะ
Onslaught!
<laughs> มาได้อย่างเอาไอ้นี่ผมจะสนใจไอ้น่ะพุ่นเลือดก่อนปิ๊กเติมพันว่าดูเลือดตัวฮะ
Such a bother.
ดูเลือดแบบนี้เอาก็ว่าฟ้านะ
Step first, thrust later.
แบบแดงอ่ะ
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
ที่จริงเอลซูกับฟาร์มวยนะ แต่มันได้แหลกมามัน
Watch me.
เลดมานะโหด
โหดมาต้องยิงแม่นๆเนี่ยต้องอยู่ตางหลังๆเนี่ย
Wow.
An enemy has
แล้วมองธนูตัดเลือดนะล้วงผมตายอ่ะยิงกำขึ้นน้ำสามข้อสามข้อ
ไม่ละยิงกำปั้นนะ
An enemy has been defeated.
เออหายแซบไปไหนหาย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 ไปหายไปไหน
ออกแล้วจ้ะไม่ได้แล้ว จบแล้วกะ
Your team has destroyed a
จบแล้ว
ยิงป้อมมึงกะ
tower.
<laughs> ยิงป้อม ตามทางเหรอ
ง่ายนะเขาจะจบแล้วฮะ
ดึงฟังนู้นน่ะกลัว การตาย
Your team has
บาบาแล้วเขา
ไปแล้วอ่ะ
destroyed a tower.
ไม่หูเหลืองหูลาวกันบาแล้วเขา
กลัวการไปแล้วอ่ะ <laughs> คีบเขาหนักเหรอ อย่าไป การไอ้นั่นไว้อ่ะ
เออไปขางว่าออกมา
Spend some time with lower folks.
จบแล้วก็อ่ะ
ไปขางคือว่าออกมาวะ
ไปดีกว่าเออจบอยู่ฮะ
ไปขางไม่เขาออกมาเลย
น่ะตามให้อ่ะ
โดดว่าคนเดียว
เออ ไปแรงกับเม็ดส้มล่ะกันเนี่ย
เนี่ย